แล้วแล้วสำหรับผู้ประกอบการบ้างล่ะผู้ประกอบการสถานบันเทิงอย่างเงี้ย ตุลคิดว่าเขาควรจะปรับตัวยังไงเพราะว่าตอนเนี้ยก็ ก็รู้สึกว่าสถานบันเทิงยังไม่มีการเปิด
ยังยังไม่ได้อยู่เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่ที่เสี่ยงที่สุดเพราะว่า
อืม
ผมว่าคิดว่าเขามองว่าการไปเล่นดนตรีเนี่ยมันมันมันไปร้องเพลงใช่ไหม
อืมอืมอืม
น้ำลายมันคงกระเด็น หรือไม่เขาอาจจะต้องหรือว่าเขาต้องคิดเอาตู้แก้วแก้วมาครอบเราไว้เหมือนเด็กอาบอบนวดไหม
เออเออ
ครอบนักดนตรีเอาไว้เอาไว้ในเอาไว้ในตู้แก้วนั่นน่ะแล้วจะได้แบบมึงแหกปากไป
โอเค
น้ำลายไม่มีทางโดนโดน
เออ
โดนแขก
เออ
หรือเขากลัวแขกนั่งเพลินๆแล้วก็แบบสนุกขึ้นมาแล้วแบบให้เธอได้กับเขาแล้วแบบคนไทยเวลามันเมามันจะแหกปาก
ครับ
แล้วก็ก็กอดคอแล้วก็ เฮ้ยหมดแก้วหมดแก้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยผมว่า เขาอาจจะกลัวพฤติกรรมเหล่านี้ซึ่งพวกเราเองเวลาเราเมาเราก็เป็น
อ่าอ่าใช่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 
ใช่ไหม ดังนั้นผมก็คิดว่า สถานบันเทิงช่วงนี้ก็อาจจะต้องออกนโยบายอะไรบางอย่างมาเพื่อให้ ให้ทางภาครัฐเขามั่นใจว่าว่าเข้ามาในเนี้ยจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ข้อแรกอาจจะแบบมีการกั้นฉากพลาสติก
อืม อืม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 
นะ กั้นวงดนตรีกับกับคนดูไม่ให้ต้อง
อืม
แลกน้ำลายกัน ข้อสองก็เล่นเพลงที่มันไม่ฮิตดิ
ครับ
ลูกค้าจะได้ไม่ต้องแหกปากร้องตามเอาเอาวงพวกวงอินดี้ฟังยากๆไปเล่นสร้างงานใหม่ให้กับวงอินดี้ปกติเขาจะไม่ค่อยได้เล่นปกติก็
<laughs> อยู่นาน อ่าอ่า ครับ อ่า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 
วงที่ได้เล่นจะเป็นวงแต่วงฮิตๆที่แบบทุกคนแหกปากร้องตามอันนี้ก็ วงไหนดังก็ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวคนจะแหกปากร้องตามหรือเพลงบรรเลง
เออเออเออ โอเค
ซึ่งเพลงบรรเลงก็อาจจะไม่มีการพ่นน้ำลายออกมาอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ปรับตัว
เออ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  แต่มันมันก็คงได้อีกมูดหนึ่งเนาะ
อืม
มันคงจะได้อีกมูดหนึ่งมันคงจะไม่ได้ความความ ความดิบเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะถ้าเกิดสถานการณ์
ก็มันมันมันดิบไม่ได้มันมันต้องต้องควรจะรีแลกซ์ผมว่าไอ้ไอ้การแหกปากร้องเพลงกอดคอกัน
เออเออ ครับ
เอามือล้วงไปกินน้ำแข็งเฮ้ยเอ้ยเติมโซดาน้ำให้กูหน่อยหลอกหลอกเนี่ยคงคงลำบาก
<laughs> เออ เออเออโอเค
อืม
The Moment Podcast MOMENT ดีๆมีได้ทุกวัน